ครับ
ครับผมพบกันอีกครั้งนะครับกับ YouTube ช่องกันอนุรักษ์นะครับ วันนี้ผมได้มามาเยี่ยมอาจารย์พลวสุวัฒน์อีกครั้งนะครับ วันนี้จะมาคุยเกี่ยวกับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เกี่ยวกับเนื้อหามวลสารนะครับ
พระสมเด็จองค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระสมเด็จ ยุคปลายนะครับ
นะฮะ
ก็พระยุคปลายเราก็มีจุดสังเกตก็คือมีเส้นวาสนาเส้นบังคับพิมพ์นะฮะ
เกศทะลุซุ้ม
แล้วก็ แล้วก็การ
ครับ
การนั่งนะฮะเราจะเห็นพระบาทซ้าย กับหน้าแข้งซ้ายชัดเจนนะฮะ
ครับ ครับ
ซึ่งยุคอื่นไม่มี
อืมครับ
แล้วก็ฐานสิงห์ จะตกท้องท้องช้างเล็กน้อยหัวฐานเชิดขึ้นทั้งสองข้าง
ครับ
และจุดสำคัญ อีกอย่างหนึ่งก็คือฐานล่างสุดนะหัวฐานด้านขวานี่ส่วนมากจะตัดเฉียง
ตัดเฉียงนะครับ
นะฮะ แล้วก็ตรงกลางจะมีการยุบตัวเป็นแนวยาวซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์
แอ่ง นะครับ อืมครับ
นะครับ พระ องค์นี้เป็นพระ พิมพ์เกศทะลุซุ้ม
ครับ
เป็นพิมพ์ใหญ่
เป็นหลวงวิจารณ์นะครับ
ครับเป็นของหลวงวิจารณ์ก็เป็นพิมพ์คล้ายๆองค์ดังก็คือองค์หลวงพุธนะครับ
อืมครับ
การศึกษาสะสมพระสมเด็จนะฮะเราต้องเน้นองค์รวม ก็คือความเก่า เน้นในเรื่องของเนื้อหามวลสาร นะฮะ เน้นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพไม่ใช่เน้นในเรื่องของตำหนิ เส้นสายต่างๆนะครับ
อืม
เพราะว่าพระ ซึ่งกดในครั้งเดียวกันเก็บคนละที่การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับ
อืม
มาดูด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะฮะ
โอเคนี่พระพักตร์ของท่านนะครับ
ครับ
โอเค
ก็ความเก่าเราดูได้จากส่วนที่ลาดเอียง นะฮะจะเห็นผิวเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ มีรอยแตก สีจางๆก็เป็นรอยแตกเก่า
อืมครับ
สีคล้ำๆก็เป็นรอยแตกใหม่นะครับ มีปูนงอกขึ้นมาทับทำให้สีจางลง มวลสารต่างๆในแต่ละองค์ก็ไม่เหมือนกันนะครับ
อืมครับ
ก็อยู่ที่ว่าก้อนดินก้อนนั้น ที่สำหรับกดกดพิมพ์พระ
อืมครับ
สมเด็จองค์นั้นมีอะไรบ้างนะครับพิมพ์พระของสมเด็จยุคปลายนะฮะจะ เขาเรียกว่ามีการแกะพิมพ์ได้อย่าง งดงามนะฮะแม้กระทั่งพระเกศนะจะเล็กนะฮะแล้วก็ อ่อนช้อยนะ แล้วพาดซุ้มออกไป ตรงปมๆนี้เขาเรียก คือการพาดซุ้มออกไป
อืม
นะครับไม่ใช่ทะลุซุ้มนะฮะ
เป็นพาดซุ้มนะฮะ
ครับสังเกตดูความเก่านะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ
มีรอยแตกนะฮะ
เส้นเส้นซุ้มก็มีการเซตตัวนะเส้นสายขยุกขยิก นะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือมีการลงรักมาแต่เก่า
อืมครับรักเก่านะครับ
อันนี้เป็นจุดที่เราต้องเน้นเลยนะเพราะว่าการลงรักในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยถือว่าเป็นเอกลักษณ์
อืม
ส่วนสีน้ำตาลแบบนี้นะก็คือน้ำรักนะครับ คือรักเนี่ยคือรักเวลาลงก็ต้องมีน้ำรักด้วยนะฮะ
อืมครับ อืมครับ
ก็ยังคุมอยู่นะครับ รอยแตกก็เก่านะฮะ แล้วก็เนื้อหานะฮะ ความเก่าก็ทำให้เนื้อหาตกผลึก นะฮะ มีการเซตตัวงดงาม มวลสารก็จะซ่อนอยู่ในเนื้อพระนะครับ ตรงนี้แม่เหล็กดูดติด นะครับ
อืมครับ
ดูดติดค่อนข้างแรง คือ กล้อง ลักษณะกำลังขยายสูงแบบนี้เดี๋ยวนี้ราคาไม่แพงนะฮะซื้อใน Lazada Shopee ได้ สองสามพัน
อืม
บาทก็โอเคแล้วนะครับ ก็ ดีกว่าที่เราไม่มีนะฮะ
ซื้อ ครับซื้อมาศึกษา
ครับ
นะฮะ ศึกษาพระกันมันก็ก็ง่ายขึ้นเยอะเลยนะฮะ
ใช่ครับเพราะว่ากล้องถ่ายรูปธรรมดา ดูจากรูปภาพหรือกล้อง สิบ เอ็กซ์ ที่ไปส่องดูตามแผง ก็เดี๋ยวนี้ก็ถือว่า ไม่น่าจะใช้ได้ดีนักนะครับ
อืมครับ
การเดินดูตามแผงต่างๆก็ควรจะเป็นก้อนเป็นกล้องไฟ
ครับ
นะฮะ อย่างนี้ใครก็เถียงไม่ได้ว่า ไม่ใช่พระสมเด็จ เพราะมีความเก่ามีมวลสารนะฮะ
ความเก่า มีรอยแตกยุบย่นนะครับ
ครับ แล้วก็ลักษณะของธรรมชาติ
อืม
สีสันก็จะลดหลั่น ไม่ใช่เป็นสีเดียวกันทั้งองค์นะฮะ สิ่งตรงนี้มันเกิดจากธรรมชาติสร้าง ตรงนี้นะฮะมันก็มีลักษณะของ มวลสารต่างๆที่ซ่อนอยู่ในเนื้อพระ ตรงนี้เป็นฐานสิงห์นะฮะ ฐานสิงห์ของพระยุคปลายก็จะเล็ก นะฮะ
อืม
แล้วก็ปลายฐานจะเชิดขึ้น ทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับ
อืมครับ ลักษณะเหมือนสิงห์นะครับสิงห์
ความธรรมชาติของความเก่านะฮะแล้วก็ธรรมชาติที่สร้างขึ้นมาก็คือสีตะกี้ก็บอกไปแล้วนะสีจะไม่เป็นสีเดียวกันทั้งองค์
ครับ
จะมีเข้มมีอ่อนลดหลั่นกันไปนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่เราต้องสังเกต
โอเคฐานล่างฐานเฉียง
ครับมีฐานล่างสุดนะฮะ หัวฐานด้านซ้ายก็จะตัดตรงกว่า
ครับเฉียงน้อยกว่านั่นเองนะ ตรงนี้จะเหมือนป้านขึ้น
ด้านขวาจะจะเฉียงนะครับ แล้วก็พิมพ์ลุงพุทธ เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีปลายงอนเล็กน้อยนะครับ
อืมมันป้านขึ้นมานะครับ
ตรงนี้เป็นดินกำแพงนะครับ ก็ถ้าเราศึกษาเรื่องเนื้อหาความเก่านะฮะ ก็จะมีโอกาสที่จะได้พระสมเด็จแท้ๆ มาบูชา
อืมครับ
ปัจจุบัน ยังมีอีกเยอะนะฮะและราคาที่เอื้อมถึงนะครับ ไม่ใช่สูงลิบ เป็นหลักล้าน นะฮะ
วัดสมเด็จโตท่านทำมาเพื่อให้ทุกคนได้บูชากัน
คือสร้างไว้เยอะครับสร้างไว้เยอะเฉพาะ
ครับเพื่อสืบทอดศาสนานะ
วาระที่ในหลวงครองราชย์ก็ เยอะแล้วนะฮะ
อืม
รัชกาลที่ห้า
ครับ
เราก็เน้นย้ำของเก่านะฮะ
รอยแตก
ครับรอยแตกคือเป็นธรรมชาติของเนื้อพระ
เป็นริ้วเลย
ที่ทำด้วยปูนเปลือกหอยนะต้องมีรอยแตกนะครับ
ด้าน อืมครับ ครับ มีเส้นสม
ครับ
ด้านหลังเป็นไงอาจารย์
ด้านหลัง คือลักษณะด้านหลังนะฮะเป็นการจงใจใช้ ไม้กระดาน
อืมครับ
นะใช้ไม้กระดานมากดพิมพ์พระ
มันเป็นเอกลักษณ์นะฮะ
ครับ
อืมครับ
ในความเข้าใจคาดว่าจะเป็นสัญลักษณ์ของตระกูลที่รับผิดชอบในการ พิมพ์
อืมอืม
กดพิมพ์พระชุดนี้
เลยทำเป็นเอกลักษณ์ของเขา
ใช่ครับเป็นแล้วแต่ตระกูล
นะครับ ครับ
นะฮะเพราะว่า หลังแบบนี้เราเห็นในหลายเนื้อหลายพิมพ์ไม่ใช่จะมีเฉพาะพิมพ์นี้นะครับ ซึ่ง สมัยนั้นนะฮะการระดม การสร้างพระสมเด็จเป็นจำนวนมากๆเนี่ยก็ต้องอาศัยขุนน้ำขุนนางที่มีข้าทาสบริวาร
ครับ อืมอืม
มาช่วยกันทำ แล้วก็ทำเสร็จก็เข้าพิธีปลุกเสก
อืม ครับ
นะฮะ
ก็คือให้คนในสังกัดนั่นแหละนะมาช่วยกันทำระดมกันมาทำ
ครับ คือระวังลำพังเฉพาะวัดระฆังกับชาวบ้านในวัดแล้วว่าบริเวณวัดสร้างยังไงก็ทำไม่ได้นะฮะ
อืม อืม
ต้องอาศัยขุนนางขุนนางที่มีอำนาจนะครับ
ครับ นี่เป็นรอยรอยแตกๆนะร่นมา
พระแบบนี้นะฮะเราเจอเราต้องหยิบมาดูก่อนเลยนะเพราะว่ามาพิจารณาตามซอกนะฮะ ตามรอยแตกเขาจะมีปูนงอกขึ้นมา บางองค์ก็จะมีเขาเรียกว่าผลึกแคลไซต์ขึ้นนะครับ
นี่เป็นคราบขาวเลยนะ
ครับ
ตามร่อง
เจอแบบนี้ก็ต้อง หยิบมาดูก่อนนะฮะ แล้วข้างหลังดีเราก็มาดูข้างหน้าว่าสวยไหมนะฮะ ถ้าท่านใดยังไม่เคยมีพระสมเด็จ สวยไม่สวยก็ต้องเอาไว้ก่อนนะฮะแต่ถ้ามีเยอะแล้วก็ต้องดูข้างหน้าว่าสวยหรือเปล่าเส้นสาย
อืมครับ
ขาดไหมนะฮะ ก็เลือกเอาองค์ที่งดงามนะฮะ เพราะว่า พระสมเด็จที่มีความสวยงามก็จะมีมูลค่ามากกว่าพระสมเด็จที่ไม่สวยนะครับ
นี่เหมือนเป็น ร่องที่เขาตั้งใจนะ
ครับเป็นการใช้ไม้กระดานนะฮะแล้วก็อาจจะใส
ไม้กระดาน
ตรงกลางให้เรียบ
ครับ
ด้านข้าง สองข้างก็ปล่อยเป็นธรรมชาตินะเป็นลายไม้ธรรมดา
อืมครับ
นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกองค์นะฮะ เป็นหลังเหมือนกันนะฮะแต่ว่า แต่ว่าคนละเนื้อ เป็นหลัง หลังกระดานตรงนี้จะเนื้อขาวกว่านะครับ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นถึงยืนยันได้ว่าพระสมเด็จหลังแบบนี้ ไม่ใช่มีเฉพาะเนื้อเดียวนะฮะ มีหลายเนื้อหลายพิมพ์ จะ ให้ดูผลึกแคลไซต์นี่ก็ใช่นะฮะ
อยู่ในร่องเลยนะอยู่ในร่องเลยนะฮะ
ครับ อันนี้ก็ใช่นะเป็นสีม่วงๆนะฮะ สมัยก่อนไม่มีความรู้ก็นึกว่าเป็นพระธาตุเสด็จ
อืม
นะฮะแต่เมื่อเรามีความรู้มากขึ้นก็รู้ว่าเป็นเรื่องของธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้เกิดจากผลึกแคลไซต์ นะฮะ เห็นอย่างนี้ถือว่าเป็นพระที่มีความเก่านะฮะ ถ้ากล้องซูมเข้าไปใกล้กว่านี้เราจะเห็นผลึกเป็นเม็ดๆนะครับ
อืมครับ
นี่ก็ใช่นะครับ ก็สรุปว่าการศึกษาสะสมพระสมเด็จนะฮะ ก็ต้อง
ก็ต้องดูทั้งพิมพ์ทรงเนาะดูทั้งเนื้อหามวลสาร
คือ เราเน้นเนื้อหามวลสารความเก่า
อืมความเก่า
ดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเป็นหลักก่อน
ครับ ครับ
ส่วนพิมพ์ทรงเนี่ยเนื่องจาก พิมพ์พระสมเด็จมีจำนวนมากนะฮะ
อืม
เราจะไปเลือกพิมพ์ไม่ได้นะครับจะเล่นเล่นเฉพาะพิมพ์ที่เซียนกำหนดเดี๋ยวนี้ก็ ดูแล้วก็ไม่ใช่นะฮะเพราะว่าแต่ละคนก็เอาพระ คนละแบบมา โชว์กัน มาชี้ตำหนิพิมพ์ทรงต้องมีต้องแบบนั้นแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้น
อืม อืม
ไปเล่นตามเซียน ไม่สามารถจะประสบความสำเร็จได้นะครับ
อืม
เพราะว่า เขามีกลุ่มลูกค้าที่มีเงินเป็นเศรษฐีเขาสามารถตั้งราคา แพงๆได้
บีบหน้าพระ
นะแต่ว่าเวลาคุณเอาผ้าขึ้นไป หวังว่าจะขายเขาเขาไม่ซื้อ เขาก็ต้องตัดปัญหาก็คือเก๊
อืม
เพราะว่าเขาประกาศว่าใครมีผ้า แบบนี้จะซื้อในราคาหลายๆล้าน
อืม
ซึ่งเป็นไปไม่ได้
ครับ
นะครับ
โอเคก็ต้องศึกษากันไปนะครับศึกษาทางทางใครก็ทางคนนั้น
ครับ สายอนุรักษ์ปัจจุบันนะเปิดกว้างถึงต่างประเทศนะครับเพราะว่ามีทั้ง
อืม
การพิสูจน์ด้วยหลักวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นสายอนุรักษ์นี้จะไปไกลกว่า
อืมครับ โอเคก็ได้ความรู้มาค่อนข้างสมควรนะครับก็เดี๋ยวคลิปต่อๆไปแล้วนำความรู้เกี่ยวกับเรื่องพระสมเด็จมาอีกให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งนะครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ